สวัสดีทุกท่าน <coughs> นี่ท่านผู้ชม หน่อไม้ นะครับ อันนี้คือหน่อไม้สองกอนี่นะทุกท่าน ไม่ต้องซื้อนะทุกท่านดู <laughs> ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตมันจะออกมาเรื่อยๆนะทุกท่าน ตอนนี้คนบ้าเห็ดก็ หักเอามาทำกับข้าวกินนะทุกท่าน นี่มันจะออกโผล่มาเรื่อยๆนะ เออ ไม่ได้จะมาเอาตะปูดกี่ ตะปูดกี่ แบบแบบอันโจรจะน้อย กอย กอยอ่อนเวียงอันปูด กว่าเลยอ่อนอันโจรตะเนิ่มไปเละตะเนิ่มไปฉันเด้ กว่าดอกโจรปันปุ่มจะน้อยกว่ากอยกอ เดี๋ยวตกแต่งนะท่านตกแต่งกิ่งข้างบนเห็นไหมข้างบน เออ เดี๋ยวตกแต่งกิ่งก่อน ผมก็จะใช้เครื่องตัดหญ้านะท่านตัดข้างบน ให้มัน ไม่สูงมากเกินไป ถ้ามันสูงนี่มันสิ เอากินลำบากนะท่าน เวลาเราจะเอาเด็ดออกมากินเนี่ยมันลำบาก อืมตัดประมาณนี้ทุกท่าน แล้วก็ ให้มันแตกแหนงออกมา ไม่ได้ตัดเยอะนะ ตัดนิดหน่อย คือคุมไม่ให้มันสูงมากกว่านี้ นะ เวลาเราจะ เอาแหนงหน่อไม้อะไรต่างๆมากินเนี่ย มันจะได้ ไม่ต้องสูงสูงมาก ถ้าสูงมากนี่เอากินไม่ได้พี่น้องเอ้ย เอาไม่ถึง นี่ก็จะตัดแต่งกิ่ง อ่ะ ตกแต่งกิ่งนะทุกท่าน แค่นี้มันก็ไม่สูงแล้วนะ เออเราก็จะคุมไปเรื่อยๆนะ ไม่ให้มันสูงไปมากกว่านี้ ส่วนตัวนี้นี่ยังนะท่านให้มันเป็นพุ่ม ไปเรื่อยๆก่อน ที่จะได้กินหลักๆเลยก็เป็นสองกอนี่แหละ นี่ อันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะทุกท่าน ประมาณหนึ่งอาทิตย์มันก็จะแตกออกแบบนี้อีก เพราะมันอยู่ใกล้น้ำมันอยู่ใกล้ห้องน้ำไง น้ำมันดี เอ่อประมาณหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่นะครับ นี่เราก็เอามาต้มมามาอะไรไว้ นะครับ อ่ะโอเคทุกท่าน ตื่นเช้ามาไม่มีอะไร นะครับ ส่วน กล้วยอะไรต่างๆก็ เยอะนะท่านกินไม่ทันเลย อ่ะ กล้วยหอมที่เอามาจากบ้านยายศรีนะบอก อ่ะไปดูกล้วยสักหน่อยทุกท่าน กล้วยที่เอามาจากบ้านยายศรีนะ เอฟ ซี จำได้หรือเปล่า บ้านน้อง เขาขวัญข้าวเนาะเมาเมานะท่าน ตอน ตอนที่เราไปทำบ้านให้น่ะ เราขอต้นกล้วยเข้ามาหนึ่งต้นนะท่านเห็นว่ามันต้นดกดีนะ เราก็เลยขอมาหนึ่งต้นนี่ เอามาปลูกหลังบ้านนะท่าน ผลปรากฏว่า ต้นมันเตี้ยดีนะท่านดิ ดูดิ ตัวผมสูงกว่าอีกนะ ต้นมันเตี้ยมากเลย ต้นเตี้ยแล้วแบบ ไอ้นี่ดกมากเลยทุกท่าน เออ แบบออกดกมากเลย แล้วก็ เป็นกล้วยหอมด้วยนะทุกท่าน เป็นกล้วยหอม เออ เป็นกล้วยหอม ดูดิ มีแต่ต้นมงต้นไม้ ต้นลำไย ต้นปาล์ม ต้นมะนาว ต้นผัก อันนี้ก็จะเป็นมอนนะท่าน มอนรสชาติอร่อย ปลูกเองนะ ติดเฉยเลย เออ นี่ก็มะม่วงพันธุ์ลูกใหญ่นะท่าน พันธุ์ยักษ์นะ เอ่อ ขนุน มะพร้าวน้ำหอม กล้วยเพียบ ของกินเพียบ อันนี้ก็เป็นถั่ว ต้นถั่วตัวนี้ นี่ นี่ต้นถั่ว โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ